ดูดวงส่วนตัวติดต่อได้ทาง ไลน์ Motto เก้าห้า ช่องทางเดียวเท่านั้นภายในเวลาทำการเที่ยงวันถึงสองทุ่มนะครับ
ครับ สวัสดีครับ พบกับผมมอสจาก Motto Creator Channel กับการดูดวงเสี่ยงทายไพ่ทาโร่ไพ่ยิปซีกันเช่นเคยนะครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมทำการดูดวงด้วยตัวผมเอง ไม่มีทีมงาน ไม่มีแอดมิน ไม่มีผู้ช่วย และไม่มีลูกศิษย์ใดๆทั้งสิ้นนะครับ และไม่ได้รับสอนนะครับ และที่สำคัญที่สุดเลยคือผมจะไม่มีการติดต่อใครไปก่อนทั้งสิ้นนะครับ ไม่มีการชักชวนทำบุญ ไม่มีการขอผลประโยชน์ใดๆทั้งสิ้นนะครับ โอเคครับ มาเข้าเรื่องการดูดวงเสี่ยงทายไพ่ยิปซีไพ่ทาโร่วันนี้กันเลยนะ วันนี้เราก็จะมาดู random เสี่ยงทายกันเพลินๆเช่นเคยนะครับนะ การเสี่ยงทาย random กันในหัวข้อที่ไม่มีพิษมีภัยดูได้ทุกท่านนะครับ random วันนี้เรามากันในหัวข้อที่ว่าใครกำลังวางแผนจะมาสารภาพรักคุณเออ เสี่ยงทายเกี่ยวกับเรื่องความรักความสัมพันธ์ไม่มีพิษมีภัยดูได้ทุกท่านใครกำลังวางแผนจะมาสารภาพรักคุณมีคนรักย่อมดีนะครับ เพียงแต่ว่าเขาคนนั้นหรือเธอคนนั้นจะตรงใจคุณหรือไม่นะมาเสี่ยงทายกัน ผมทำนายไพ่ทาโร่นี้ตามแนวทางสากลนิยมนะครับผมไม่ได้มีพลังวิเศษใดๆนะและทุกคำทำนายนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ โอเคมาเริ่มกันเลยนะครับทำใจสบายๆนะครับเสี่ยงทายไปพร้อมๆกันวันนี้ใบแรกคุณได้ไพ่ โอ้เจ็ดดาบ Seven of Swords มีใครกำลังคิดถึงคุณอย่างมากแอบคิดถึงแอบรักแอบหลงคุณเป็นอย่างมากคนคนนี้แอบความในใจไว้อย่างมิดชิดเงียบเชียบเรียกได้ว่าคุณอาจจะแทบไม่รู้ตัวเลยว่าเขาหรือเธอคนนี้ชอบคุณอยู่นะครับนะ มีการแอบรักแอบชอบกันอยู่ชัดเจนใบแรกมาตรงประเด็นเลยวันนี้ใครบางคนที่วางแผนจะมาสารภาพรักคุณ คนนี้แอบรักแอบชอบคุณมาก เขาเป็นใครเขาอยู่ที่ไหนเขาทำอะไรเขาแอบชอบมานานหรือยังเออโอ้เขาแอบชอบคุณมานานแล้ว เก้าเหรียญ Nine of Pentacles ในสายตาเขาหรือเธอไม่ว่าเขาหรือเธอจะเป็นใครกันแล้วแต่ดูพลังงานรวมไปเลยนะครับนะนะเขาหลงรักหลงชอบคุณมานานแล้วเอาจริงๆไม่อยากใช้คำว่าหลงเพราะว่ามันจะดูเหมือนกับลุ่มหลงแต่จริงๆมันก็ใกล้เคียงนั่นแหละเพราะว่าจุดเริ่มต้นของการชอบกันครั้งเนี้ยเขาชอบคุณจากการได้เห็นคุณประทับใจคุณปิ๊งคุณคุณตรงสเปคเขาอะไรแบบนี้ก่อนและจากการเห็นกันมาโดยตลอดมีโอกาสที่เขาจะรู้จักกับคุณแล้วแต่ไม่ใช่คนสนิทชิดเชื้ออะไรหรือแม้แต่ถ้ามีความสนิทสนมกันเป็นไปได้ว่าไม่ได้สนิทกันแบบใกล้ชิดมากมายอาจจะสนิทกันแบบเป็นเพื่อนของเพื่อนอยู่ในกลุ่มก๊วนเดียวกันหรือร่วมงานกันอะไรแบบนี้เป็นลูกค้าเป็นหุ้นส่วนเป็นบัดดี้กันเป็นกัลยาณมิตรกันบางท่านเป็นสายบุญสายทำบุญอะไรแบบนี้ด้วยซ้ำทำให้คาดไม่ถึงว่าจะมาตกหลุมรักอะไรกันอย่างง่ายดายแบบนี้ลองทบทวนให้ดีคุณมีคุณสมบัติหลายอย่างที่ถูกตาต้องใจเขานะครับอืม ไม่ธรรมดา ที่สำคัญเลยคือคุณดูมีความสุขได้ด้วยตัวเอง เวลาเรามีความสุขเนี่ยเราจะเป็นที่ดึงดูดมากๆเลย คุณรักตัวเอง คุณมีความสุขได้ด้วยตัวเองทำให้เขาชอบคุณมากรักคุณมาก แล้วเขาวางแผนจะมาสารภาพรักคุณจะทำอย่างไรต่อไป อืม จะมีเหตุการณ์ใดๆเกิดขึ้น โอ้โห สามถ้วย Three of Cups ยินดีล่วงหน้า จะมีความยินดีเกิดขึ้นอย่างแน่นอน สามถ้วยตามความหมายตามตำราสากลแนวทางดั้งเดิม original สามถ้วยคือผู้คนเฉลิมฉลองยินดีชูถ้วยขนาดนี้ แปลว่าความยินดี สามถ้วยคือความยินดีนะครับนะสามถ้วยแบบดั้งเดิมคือความยินดีนะครับนะ ทำนายได้อย่างแรกคือจะมีความยินดีเกิดขึ้นนั่นหมายความว่าเขามีโอกาสที่จะมาสารภาพรักคุณและคุณเองก็ถูกใจเขา มีโอกาสคบหากันได้อย่างแรก อย่างที่สองนะครับความสัมพันธ์นี้มีโอกาสเกิดขึ้นโดยมีงานมงคลมาเกี่ยวข้อง คุณกับเขาอาจจะได้พบปะกันมาจากงานมงคลแบบนี้ หรือคำทำนายที่สามเพิ่มเติมคือเมื่อคุณกับเขาได้เผยใจซึ่งกันและกันจะมีงานมงคลตามมาแปลว่าคุณกับเขามีโอกาสตกลงคบหากัน <laughs> ไม่ธรรมดา ประมาณนี้จะเกิดขึ้นได้ช้าเร็วแค่ไหนอย่างไรมาลุ้นกันนะ เรื่องเชียร์ให้คนรักกันเราถนัดมาก อืม มันชื่นใจและได้บุญได้กุศลนะครับ เชียร์ให้คนรักกัน เห็นคนรักกันเราก็ชื่นใจ ใครบางคนมีวางแผนจะมาสารภาพรักคุณ มาแน่ <laughs> ตรงหัวข้อเป๊ะ ใครบางคนวางแผนกำลังจะมาสารภาพรักคุณอัศวินดาบออกมาชัดๆ คนคนนี้ใจ โอ้โห ใจร้อนใจอยากจะมาหาคุณเต็มที่แล้วเพียงแต่ว่าอาจจะยังมาได้ไม่ทันใจนักเนื่องด้วยติดเหตุผลบางประการ ธุระส่วนตัวงานยุ่งธุระการความว่างความยุ่งไม่ตรงกัน คุณยุ่งเขาว่างคุณว่างเขายุ่งแบบนี้มีความคลาดเคลื่อนทางเวลา บางท่านนะบางท่านอาจจะได้รับการนัดหมายมาแล้วด้วย แต่ยังไม่ว่างตรงกันสักที หรือบางท่านมีโอกาสที่เขาจะมาแบบเซอร์ไพรส์ก็เป็นไปได้ เป็นไปได้ว่าคนนี้มีข้อมูลคุณอยู่มากพอสมควร เช่นว่าคุณทำงานอะไรที่ไหนบ้านอยู่ไหนมีเพื่อนเป็นใคร และเป็นไปได้มากว่ามีเพื่อนกลุ่มเดียวกัน โยงกันได้ เขาอาจจะขอความช่วยเหลือจากเพื่อนของคุณให้เป็นพ่อสื่อแม่สื่อให้หน่อยได้ไหมอะไรแบบนี้ หรือแม้แต่บางคนดีกว่านั้นคือต่างฝ่ายต่างรู้จักครอบครัวของกันและกัน เออ คุณรู้จักพ่อแม่เขา เขารู้จักพ่อแม่คุณแบบนี้ เพียงแต่ไม่รู้ว่าแอบรักแอบชอบกันอยู่ ในใจเขาร้อนรุ่ม อยากจะมาหาคุณเต็มที่แล้วนะครับ ไม่ธรรมดาเลย โอ้โห พลังงานดีงามวันนี้ แล้วก็ สุดยอดไปเลย เออ มีคนอยากจะมาสารภาพรักกับคุณ ความรักเป็นสิ่งสวยงามไม่ว่าจะในสถานะใดถ้าถูกใจก็คบกันไป เออ โอ้สี่ดาบ มีคนเรียกว่าใช้ความคิดทบทวนความคิดเป็นอย่างหนัก ซึ่งเป็นฝั่งเขา ผมดูแล้วเป็นฝั่งเขานะครับนะ คนนี้กำลังวางแผน กำลังใช้สมาธิ กำลังอยู่ในโหมดสงบเงียบเพื่อใช้ความคิดทบทวนว่าจะเอายังไงดีกับเหตุการณ์นี้ จะเข้าหาคุณยังไงไม่ให้หน้าแตก คุณจะรับรักเขาไหมคิดกังวลสารพัด คนนี้กำลังใช้ทบทวนความคิดอยู่อย่างค่อนข้างมากเลย โอเค มาดูกันต่อนะครับ แล้วก็ ขอไพ่ confirm หน่อยซิว่าเขาเป็นใครใช่คนที่เราคิดไว้หรือไม่ใช่คนที่คุณคิดอยู่ตอนนี้หรือไม่ลองนึกถึงคนคนนั้นไว้นะครับ ใช่ คำตอบคือใช่เจ็ดถ้วย Seven of Cups ไม่ว่าในชีวิตนี้คุณจะมีตัวเลือกมากมายขนาดไหนหรือแม้แต่ฝั่งเขาพลังงานสลับฝั่งกันได้หรือทั้งสองฝั่งเลยก็ได้ใบนี้บ่งบอกว่าทั้งคุณและเขาต่างเป็นคนมีเสน่ห์แต่ไม่ได้มองใครมากไปกว่ากันและกันหมายความว่าคุณเองก็มีโอกาสที่จะมองเขาอยู่เพียงแต่ว่าไม่ได้ปักใจว่าจะต้องคนนี้เท่านั้นยังมีทางเลือกอื่นๆเขาเองก็เช่นกันเขาเคยมีทางเลือกอื่นๆแต่ในที่สุดเขาได้คำตอบให้ตัวเองแล้วว่าเขาเลือกคุณ ถ้าคนที่คุณนึกอยู่ในใจตอนนี้คุณสงสัยใครอยู่คุณสงสัยว่าคนนี้ใช่หรือไม่ที่รักที่ชอบฉันอยู่ ไพ่ใบนี้บอกเลยว่าใช่นะครับประมาณนี้โอ้โห มันจะมีอยู่คนหนึ่งอ่ะที่ทำดีกับเราเป็นพิเศษเกินหน้าเกินตาเกินเพื่อนเกินเบอร์ไปมากอะไรแบบนี้สังเกตไม่ยากหรอกนะครับแล้วก็ หกถ้วย Six of Cups คนเก่าๆคนกันเองคนในแวดวงเก่าๆว่าแล้วเชียวว่าต้องรู้จักกันอยู่แล้วไม่ใช่คนหน้าใหม่ไม่ใช่คนที่มาจากไหนก็ไม่รู้จู่ๆโผล่มาจีบไม่ใช่คนคนนี้มีโอกาสเป็นเพื่อนเก่าคนในสังคมเดิมๆของคุณและในบางท่านนะบางท่านมีโอกาสเป็นคนที่เคยคบหากันมาก่อนแต่ผมมองว่าไม่ใช่แฟนใบนี้จะตีความว่าเป็นแฟนเก่าก็ได้แต่วันนี้ต้องมีข้อยกเว้นมีข้อยกเว้นไว้อย่างหนึ่งว่าแฟนเก่ามันแล้วแต่บริบทของแต่ละท่านบางท่านแฟนเก่าที่จบกันไปแบบไม่ทะเลาะกันแยกย้ายกันไปยังเป็นเพื่อนกันอยู่มีโอกาสหวนคืนแต่ถ้ารายไหนทะเลาะกันก็ไม่ต้องกลับมาอันนั้นก็ปล่อยเขาไปนะครับแล้วแต่บริบทนะไม่ต้องหัวร้อนนะครับผมมองว่าเป็นเรื่องของเพื่อนเก่าคนที่คุ้นเคยกันมากกว่าและมีโอกาสที่จะยังไม่เคยคบหากันด้วยมีโอกาสที่เพื่อนเก่าจะกลับมาปิ๊งปังกันอะไรแบบนี้เป็นไปได้นะครับย้ำเลยว่าต้องรู้จักกันแล้วอ่า และถ้าเป็นแฟนเก่าก็ต้องเป็นแฟนเก่าที่ดีต่อกัน ไม่ทะเลาะกันยังเป็นเพื่อนกันได้แบบนี้มีโอกาส return แต่ถ้าใครทะเลาะกันสาปส่งกันไปแล้วไม่มาไม่กลับมาแน่นอนเออแล้วก็เออ เจ็ดเหรียญนั่นไงล่ะว่าแล้วไม่ทันขาดคำเจ็ดเหรียญ Seven of Pentacles ความสัมพันธ์นี้ยังงอกงามเจริญเติบโตได้ราวกับการปลูกต้นไม้แบบนี้เจ็ดเหรียญนะครับในเรื่องความสัมพันธ์นะไอ้ไพ่เจ็ดเหรียญนี่จริงๆเป็นไพ่การเงินที่ดีในการทำงานเงินการเงินงอกเงยแต่ถ้าตีความด้านความสัมพันธ์หมายความว่าความสัมพันธ์นี้ยังไม่จบเป็นความสัมพันธ์ที่อยู่ในระหว่างเติบโตดังที่ผมกล่าวไปแล้วเมื่อกี้ว่ามีโอกาสเป็นคนคุ้นเคยที่จะมาขอสานความสัมพันธ์จะมาสารภาพรักคุณถ้าเป็นแฟนเก่าที่กลับมานั่นต้องแปลว่าคุณต้องไม่ทะเลาะกันคุณต้องยังเป็นเพื่อนกันอยู่สายสัมพันธ์ยังไม่ขาดแบบนี้ได้ถ้าใครสายสัมพันธ์ขาดกันไปแล้วเขาจะไม่กลับมาอีกนะครับเป็นคนที่สายสัมพันธ์ยังไม่ขาดยังมีคุณงามความดีต่อกันนี่มาแน่นอน มาปลูกต้นรักกันต่อสิเออมาทรงนี้ คนคุ้นเคย ดูซิว่าจะใกล้ชิดกันแค่ไหน บางทีอาจจะเป็นคนที่เจอกันทุกวันก็เป็นไปได้ในบางท่านอืม นั่นไงล่ะ Temperance บางท่านเจอกันอยู่แทบทุกวัน แต่ว่าไม่รู้ตัวไม่รู้ใจกันหรือเปล่า ประมาณว่าคุณอาจจะไม่รู้คุณอาจจะไม่ได้สังเกต คุณอาจจะมองเขาเป็นเพื่อนที่ดีมากคนหนึ่งแต่เขาแอบรักคุณมาก ลองไปสังเกตเลยนะ ย้ำที่กล่าวไปแล้วและกล่าวอยู่เสมอว่ามันจะมีบางคนที่รักเรารักคุณอะไรแบบเนี้ยเขาจะแสดงน้ำใสใจจริงน้ำใจไมตรีมากเกินเพื่อนดูเกินเบอร์ไปมาก หรือแม้แต่การมีอาการประหม่าเขินอายบางอย่าง ลุกลี้ลุกลนสายตาลุกลิกลุกลิกเวลาอยู่ใกล้กันมันจะมีอาการที่เก็บไม่อยู่ต่อให้เก็บเนียนแค่ไหนก็จะหลุดออกการให้เห็นนะครับนะมันจะมีความพิรุธบางอย่างของคนแอบรักแอบชอบเห็นจนได้นะครับ ประมาณนี้คนกันเองคนใกล้ตัวรู้จักกันแล้วเผลอๆเป็นคนในแวดวงเดิมๆลองไปสังเกตดู คนคนนี้มีโอกาสจะมาสารภาพรักคุณ เขาจะทำได้หรือไม่จะทำสำเร็จหรือไม่ มีโอกาสทำสำเร็จแต่ต้องใช้ความพยายามสูงหน่อยเพราะช่วงเวลานี้คุณเองดูไม่ค่อยใส่ใจเรื่องความรักความสัมพันธ์สักเท่าไหร่ทำนายตามดวงชะตาตามหน้าไพ่นะในชีวิตจริงก็อีกเรื่องหนึ่งแต่ตามหน้าไพ่บ่งบอกว่ามีแนวโน้มที่ช่วงเวลานี้คุณกำลังขยันขันแข็งเรื่องการงานการเงินและชีวิตส่วนตัวมากกว่าคุณมองความรักเป็นเรื่องรองหรือบางท่านไม่สนใจเลยด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นการที่คนคนนี้จะเข้ามาจู่โจมหัวใจคุณเข้ามาสารภาพรักคุณไม่ง่ายนักแต่ก็ไม่ได้ยากเกินไปเพราะมีสายสัมพันธ์เชื่อมโยงกันอยู่แล้วเพียงแต่ว่าเขาจะต้องเข้ามาเปิดใจคุณสักหน่อยนะครับช่วงเวลานี้โอเคพลังงานเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆดีงาม เห็นอย่างนี้ก็สบายใจ มีโอกาสสมหวังลงเอย คุณมีโอกาสเปิดใจถ้าเขาเข้ามาถูกจังหวะแล้วก็ โอ้โหราชินีดาบ อ่า Queen of Swords ความสัมพันธ์นี้ดีงามทำนายได้หลากหลายแนวทางอย่างแรกเลยคุณเองเป็นคนที่มีสเปคชัดเจนมีความมุ่งมั่นตั้งใจในการทำงานทำการดังกล่าวไปแล้วยังไม่เปิดใจให้ใครง่ายๆแต่ถ้าเขาเข้ามาถูกจังหวะคุณจะเปิดใจหรืออีกความหมายที่สองความหมายหนึ่งนะ ผู้หลักผู้ใหญ่รู้เห็นเป็นใจผู้ใหญ่เชียร์อยู่มี backup ดีอ่าอย่างที่กล่าวไปตอนต้นว่าบางทีคุณกับเขาต่างฝ่ายต่างรู้จักครอบครัวซึ่งกันและกันนั่นแปลว่าพ่อแม่เขาอาจจะชอบคุณพ่อแม่คุณอาจจะชอบเขาอยู่เป็นทุนเดิมแล้วก็ได้เพียงแต่ว่าไม่ได้คิดว่าจะต้องมาเกี่ยวดองกันแบบคู่รักแบบอ่าเป็นคู่ครองอะไรแบบนี้นะต่างฝ่ายต่างมองเป็นเพื่อนกันมานี่มันดีตรงนี้ผู้ใหญ่สนับสนุนก็ด้วยส่วนหนึ่งใจคุณที่มั่นคงก็ส่วนหนึ่งใจเขาก็มั่นคงนะครับไพ่หนึ่งใบตีความได้หลายอย่างซึ่งออกมาเป็นผลดีทั้งนั้นนะครับแล้วก็อืม พลังงานดีงามวันนี้ยังไม่มีไพ่เสียเลยแล้วก็ โอ้โห ไปทักเขาหน่อยว่ายังไม่มีไพ่เสีย แต่ใบนี้ก็ไม่เสียนะเจ็ดไม้เท้าหมายความว่าการใช้ชีวิตของคุณเนี่ยคุณอาจจะไม่ได้ให้ความสำคัญเรื่องความรักความสัมพันธ์สักเท่าไหร่เพราะช่วงนี้มีภารกิจที่ต้องฝ่าฟันค่อนข้างเยอะหลายท่านมีภาระการงานหนักปัญหาจากคนอื่นปัญหาที่ไม่ได้ก่อหรือภาระหนี้สินหรือแม้แต่การแบกภาระการเป็นเสาหลักครอบครัวการดูแลผู้หลักผู้ใหญ่ดูแลผู้สูงอายุดูแลคนป่วยอะไรก็แล้วแต่ทำให้คุณไม่ค่อยมีอารมณ์จะมาอยู่ในห้วงของความรักบรรยากาศของความรักแต่อย่างไรก็ตามคุณไม่ได้ปฏิเสธความรักเพียงแต่ว่าช่วงเวลานี้คุณอาจจะเหนื่อยไปสักหน่อยก็ไม่เป็นไรนะครับลอง balance ดีๆนะย้ำเลยว่ามีคนรักย่อมดีเพราะฉะนั้นไม่ว่าเขาหรือเธอจะเข้ามาช่วงเวลาไหนใช้วิธีใดก็แล้วแต่ ลองค่อยๆพิจารณาดูเออเขาเหมาะสมกับเราไหมเราชอบเขาอยู่เป็นทุนเดิมอยู่แล้วไหมเออโอกาสความเป็นไปได้มันมีนะ นี่ไงเล่า หกเหรียญ Six of Pentacles คุณกับเขาเคมีตรงกันศีลเสมอกันมากและมีโอกาสที่หลายท่านหลายคู่เลยจะเป็นสายบุญสายมูคล้ายๆกันชื่นชอบการดูดวงชื่นชอบการทำบุญหรือแม้แต่มีใจบุญใจกุศลบางท่านอุปการะหมาแมวอุปการะสัตว์เลี้ยงไว้จำนวนมากอะไรแบบนี้หรือเป็นคนชอบทำบุญโดยนิสัยใจคอดั้งเดิมอยู่แล้วนั่นแปลว่าบุญกุศลที่คุณและเขาทำกันไว้นะไม่ว่าจะต่างคนต่างทำหรือทำร่วมกันมาก็แล้วแต่ส่งผลให้คุณกับเขารักกันได้โดยง่ายและจะมาเป็นคู่ที่เกื้อกูลซึ่งกันและกันนี่ ไม่ธรรมดาพลังงานเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ มาดูกันต่อนะครับ บทสรุปของเรื่องนี้จะเป็นอย่างไร เรารู้แล้วว่าใครที่จะมาสารภาพรักคุณ มีแนวโน้มเป็นคนกันเองคนใกล้ชิดเนี่ยแหละเออหรือคนเก่าๆในชีวิตก็ได้ถ้าคุณยังเปิดรับอยู่แล้วก็เขาจะทำยังไงต่อไปผลที่จะได้โอ้โหเด็กถือถ้วยสามัคคีกลมเกลียว มีแนวโน้มสูงมากที่พอเขารวบรวมความกล้ามาเผยใจกับคุณสารภาพรักกับคุณสำเร็จนะคุณจะยอมรับเขาและมีโอกาสคบหากันนะมีโอกาสเริ่มต้นกันใหม่อีกครั้งกรณีที่ถ้าเคยคบหากันแล้วห่างหายกันไปวนกลับมามีโอกาส return แต่ถ้าคนไหนที่ไม่เคยคบกันมาก่อนมีโอกาสได้เริ่มต้นใหม่ด้วยกันก็ได้เช่นกันใบนี้เป็นนิมิตหมายอันดี ขออีกสักสองใบนะครับสรุปสวยๆส่งท้ายวันนี้ทิศทางความสัมพันธ์ของคุณและเขาคนที่จะมาสารภาพรักกับคุณจะเป็นอย่างไร ราชาเหรียญ King of Pentacles ใบนี้คือไพ่อภิมหาเศรษฐีการเงินยอดเยี่ยมนอกเหนือจากความสัมพันธ์ที่ดีแล้วนับจากนี้ไปชีวิตคุณจะมีความเจริญรุ่งเรืองมั่งคั่งร่ำรวยขึ้นโดยลำดับด้วยนะนี่แถมให้อย่างที่กล่าวเสมอว่าการดูคลิปเสี่ยงทายแบบนี้ให้ดูให้ตลอดอย่ากดข้ามเพราะไพ่ดีๆสามารถออกมาได้ทุกเมื่อบางทีเราถามเรื่องนึงแต่ไพ่เขาอยากจะเสริมให้อีกเรื่องนึงอย่างเรื่องเนี้ย วันนี้เราถามเรื่องความสัมพันธ์แต่มีไพ่ราชาเหรียญออกมาความหมายแรกคือคุณมีโอกาสร่ำรวยใครมีหนี้มีสินมีโอกาสปลดหนี้ได้ใครที่สบายอยู่แล้วจะสบายยิ่งขึ้นประมาณนี้และถ้าตีความเป็นเรื่องความสัมพันธ์หมายความว่าความสัมพันธ์นี้มีโอกาสเติบโตครองคู่ครองความรักกันไปได้อย่างเรียกว่าโอ้โหมีความสุขสมหวังเลยนะครับประมาณนี้เลยโอเคดีงามมาดูกันต่ออีกสักหนึ่งใบสรุปส่งท้ายวันนี้สวยๆเลยนะครับ ขอหนึ่งใบสรุปนะครับ ขอแสดงความยินดีกับทุกท่านที่ดูมาโดยตลอดไม่กดข้ามเพราะไพ่ดีๆออกได้ทุกเมื่อเมื่อกี้ก็มีราชาเหรียญไปแล้วร่ำรวยมหาศาลกันไปแล้วตามความเชื่อนะครับมีแนวโน้มนะ หยิบราชาเหรียญได้ไม่ได้แปลว่าจะต้องรวยปุ๊บปั๊บทุกคนนะแต่หมายความว่าเป็นนิมิตหมายอันดีในการเริ่มต้นชีวิตใหม่ประมาณนี้เออดูดวงเราอย่าไปงมงายนะดูดวงเราไม่งมงาย ใช้เป็นแนวทางชีวิตและมีเหตุผลประกอบอืม The Devil เอ้ย Devil มาส่งท้ายต้องเปิดอีกสักใบแล้วมั้งเนี่ยเดี๋ยวนะ Devil นี่ผมทำนายว่า เขารักเขาหลงคุณมากเขาใจจะขาดแล้วแทบใจแทบขาดแล้วตอนนี้อยากมาหาคุณอยากมาสารภาพรักคุณกรณีที่เจอกันอยู่แทบทุกวันนั่นแปลว่าเขาสะกดกลั้นข่มอาการไว้เต็มที่จนแทบจะเก็บไว้ไม่ไหวแล้วเขาหลงรักหลงเสน่ห์มีความรักความใคร่คุณมากและใบนี้ยังทำนายเพิ่มเติมได้ด้วยว่าทั้งคุณและเขาต่างก็จะมีความอิ่มหนำสำราญทางโลกกันอย่างเต็มเปี่ยมเอออิ่มหนำสำราญทางโลกคืออะไรไปตีความกันเอาเองอ่าไหนๆ Devil ก็ออกมาแล้วขอเพิ่มอีกสักหนึ่งใบสิขยายหน่อยสิครับ ขอขยายหนึ่งใบทิศทางความสัมพันธ์นี้สวีทวิทวิลแน่นอน Devil ออกมาขนาดนี้อิ่มหนำสำราญทางโลกย้ำเลยนะ โอ้โห สบายใจได้ละส่งท้ายด้วยแปดไม้เท้า Eight of Wands ไม้เท้าที่พุ่งทะยานไปข้างหน้าไพ่ทาโร่ทำนายตรงๆตามภาพตามสื่อสารตามภาพและตามเนื้อหาตำราสากลว่าไว้ความเป็น original ของใบแปดไม้เท้าคือทุกอย่างกำลังก้าวหน้าไปด้วยดีไปเร็วด้วยทันใจด้วยนะครับความก้าวหน้ากำลังบังเกิดไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะไม่เฉพาะเรื่องความรักความสัมพันธ์การงานการเงินชีวิตส่วนตัวใดๆก็แล้วแต่จะอยู่ในความก้าวหน้าช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่ดีในการตักตวงทำสิ่งดีๆทำคุณงามความดีดวงดีแล้วอย่าลืมเร่งทำความดีนะครับวันนี้ขอให้เชื่อมั่นนะทั้งราชาเหรียญทั้งแปดไม้เท้าความก้าวหน้ามาความร่ำรวยมาแถมด้วย Devil ทรัพย์สินอิ่มเอมทางโลกเสน่ห์เมตตามหานิยมมาเต็มรับไว้เลยนะครับโอเคครับขอบพระคุณทุกการติดตามขอให้มีความสุขความเจริญทุกท่านแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ